พี่น้องตอนนี้ก็มาซุมเซลกันพี่น้องเอ้ยย่าเพิ่นมาจากกรุงเทพเพิ่นเลี้ยงข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยอิ่มเบิดสุขุสุคน ยาโตอิ่มแล้วบ่ โอ้ย เขี้ยวหมาก เสียงอู้อียาเท้าเต้นอีกนะแม่
น้ำมีแหละ มีแหละน้ำ
เต้นอีก สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสมองสุบอน
หวานมันบ่เอาน้ำบ่
ปลาคืองามแท้น้องแม่จังเต้นเนาะปลา อ้าวอ้าวอ้าว <laughs> ฮิวบ่อยากขักบ่ได้เขาบ่ลงมาเอ้าเอ้า แข่งแข่งเออแข่งซี่ใส่แข่ง
แต่เรายืนมาบ่เห็น
<laughs>
ท่านบอกให้มึงเห็นวานมาแล้วมาแจ้งแล้วมาแต่ละมื้อให้เขามานั่ง
ปลาโท มาบอกนะ
เออเขาเลี้ยงกูมือก็สิบูดดอก
เออ กสิมาอีกเนาะเอ้า
มาหากูเราเห็นนั่นเห็นนี่ เอาพุ่นออกแม่ย่า
มึงไปจบไปงามเด้อมึงเอาคนกูไปได้
พวกทางเก่าก็มีเด้อ <laughs> อิ๊ว
เอาใหม่ดู เอาใหม่ดู
<laughs>
อะไรไป ฮะ
ฮะ
เอาใหม่
เออเต็งมาบอกไงมันไปจบไปงามว่าจะเอาคนกูไปน้ำไหน
ไป ตายเลยเนาะ
ทั้งเขาก็เป็นห่วงโตอยู่เนาะ
ตักไปบ่ไปแล้วเมื่อคืนเนี่ยเราไล่น้ำผู้สาวก็ถึกแล้วเมื่อคืนนี่
บ่
เราหายาโต้นี่แล้วเมื่อคืนนี่
บ่
รถเขาเมื่อแล้วบ่เราว่ามาถามมาสองเถื่อ ห่วยเมื่อแล้วได้ว่ะ
ก็คนก็ไปบ่พูดอะไรจะมาถามบ่พูด
ไป
บ่จังสู่เจ้าพ่อเห็นพวกน้อยอย่างเงี้ย
เออ
เมื่อคืนนี่นั่น
เราเห็นว่าแต่เจ้าเราว่ามานำมากะนำเฮ็ดนอนสงองเลยเรา
กันน้ำเรื่องไป
เอานำมา
ผู้บ่าวก็ไปเมื่อคืนนี่
ไปห้านน่ะ
ผู้บ่าวนะ
ไปห้านน่ะ
ไปขอเงินนำผู้สาวอีกได้ไปซื้อยาสูบนั่น
บัดนี้เต็งอยู่ว่าเพิ่น มาเพียงบ้านอยู่หันตัวเองว่ะ ต้องกินบ่ตากับแพ้ตัวเองว่ะ กินได้เพิ่นน่ะมา ตัวเองต้องให้มันยังห่อหนึ่งกาแฟจำห่อ
อืม
โอ้ยเต็งลืมเพิ่นว่ะตัวเองว่ะ ไอ้โต้นี่
แม่กิ้งแล้วมาจะใช้แม่กิ้ง
ยันแต่มันผู้บ่าวลำเรื่องนี่ก็สิบ่มีไผดอกเพิ่นผู้แบ่งครึ่งอะไรตัวเองว่ามัน
มาแต่บ้าน เออ
แบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง เขาว่าครึ่งนึงเอามาต่อครึ่งนึง
อ่าซ้อนซ้อนเออ เออ
ผู้นั่นแหละตัวเองว่าคันแม่นเอา
เออ
ราคาวัดละ 500นี่
ก็ได้
ไป
เดี๋ยวเฮ้ยเต็ง ลืมมันเปิดไพ่เพิ่นน่ะมึงเปิดไพ่ก่อน
ทั่วไปซื้อ
ไม่ได้สิยัน ว่าเพิ่นเมื่อในหนึ่งตัวกันมานี้
ผู้ใหญ่
ไม่ได้ไปเอาหลุดเนาะ
บ่ได้ไปพวกไปเอา
เมื่อคืนเนี่ย
เต็กบ้ามัน
เต็งออกไปเหี่ยวกับมันแม่สบู่
โอ้
เพิ่นแห้งสิตายเอาแล้วแม่นบ่
โพดโพดแล้วอีต้นเราเนาะอย่าไปเหตุเกินไปหลาย
หมอเพลงหวาน เขาสิเข้าไปแล้วจังหวะนี้ค่ะในใต้อันห้าน้ำเ
เออว่า
บ้าเดี๋ยวไปดูเหตุได้บาปไหน
พอแล้วเนาะ
เติบจำเนี่ยแต่มันมากันเรื่อง
ผู้ชายก็จำสายอยู่นี่แหละ ที่มาเอื้อยที่มาขมาขมาผลตก
ไปเห็นหมูเชียร์น่ะห้านเห็นหมอไป
ตายเข้าไปก็ไม่ได้ เข้าไปเลยก็ดอนก็ดอน
เออ
คนน่ะ คนก็เต็มอยู่พากัน
เฮ้ย โต
เรื่องจริงอันนี้นะ
พระน้ำเปล่าอีกมาคล้องไปอีก
ถามมาสู่ดิ
เดี๋ยวไปให้รู้ยังวัน
คือนอนอยู่
ก็นอนแล้วหมอมีคู่ได้ผู้นั้นก็บ่เว้าเนาะ
แล้วก็
โตก็บ่บอก
ตัวไปเหี่ยวเพิ่นก็ไปน้ำเลย
เอาเงินมาป่าง ไปก็ไม่ได้สูงอ้าวคนเป็นโทษค่ะ
ของโตบอกว่าห้อยมาไว้แล้วก็สิเอามาไหลเข้าไปเลยว่า
เป็นว่าวแล้ว
เสียงว่าวกันแซวๆพี่น้องเอ้ย
โอ้ยยังตู้เชียร์น่ะ
กินกับหลังจากกินข้าวปุ้นแล้วเลยพี่น้อง
พวกพระเอกนางเอกมาเอา
ฮะ หักบาปไหน
สิเมื่อแล้ว
เมื่อนะ ขี่เลย
บาป
ขี้แตก
ผู้อยู่สูงผู้เพิ่นเบิ่งเฮาเฮ็ดกับอันนั้น
ได้ยิน ลูกปลาเลี้ยง
ยายยาย ข่าว
ถามเราเลยเนี่ยแล้วเอาบอกกระปุ่น
เรากินแล้วเรากินได้แล้ว
เอามือกัน
เราลงมาลินแล้วกินได้
โตขนาด
พร้อมโตไปธรรมดา
ไปว่าวันหัวตาตา
ได้ยินบ่ หมูเหี่ยวใส่ก็บ่ได้อึด
ว่า โอ้ยหมอว่าคือที่มันคิดน้ำเมียแห้ง
ย่าอยู่เพื่อนบ่ ย่าบ่รู้อยู่หน้าบ่
หมอว่าโอ้ยหมอคันว่านั่นเต็กข้าให้กินรถไก่ตัวหนึ่งหมอว่า ถ้ามันบ่ปาเองนั่นหมอ มันปาเองหมอบ่ตัวเองว่ามันยังบ่ได้แล้วกันปะบ่ได้วะ
ข้างเปลือกไว้
หักกันนี้มันตัวบูชาได้วะ
เอ้ยข้างเปลือก
ได้เพลงจะพูดได้
ขับมาเลยตัวหัก
เป็นยามเป็นยามเองว่ะ อุ้ยช่างเปลือก ช่างเปลือก หมอทะลกไปหาเฉพาะ
เอาอีกบ่เพิ่มเบ้าเพิ่มเบ้า
บ่เฮ้ยพอแล้ว
เอ้ยทางเปลือก
จะเข้าไป
เนาะ
ต่อหลอกแม่นความเจ้า
สิไปเอาแต่จำงาจำคำแดงอยู่หันกับบ่ได้หลอกหน้าหรอก
มาจานเดต้องมีจานเดบ้านเฮา
มีก็เท่าอ่อน
ของพวก คำแดงมันบ่ได้ฮอนหยัดถาให้จะโตซ้ำ
อันนี้เป็นหยัดขา
ว่าหยัดถา หยัดถาบ่ได้
หยัดขาคอแห้ง
คาดี ให้มือได้บ่แดง
วันจันทร์ก็ไปกรุงเทพอีกแล้ว
หมอก็สิไปอีกแหละนั่นก็ได้
ไปด้วยแล้วพี่ไปบัตรมีแท้
เองว่า เขาสิไปรัดเมีย บ่เอาเต็งก็ไปบทหนึ่งต่างหากว่าลูกก็ฮู้อยู่หมอเขาสิบอกกันหมอว่า
อืม
ๆบัตรบ่มีอะไร บัตรกันเจ้าไปนี่ก็ยังบ่ได้
จากนอนเหมือนตาฮิพีฮิพีสองคืน
เด็กบอกหักมาทามก็แม่มาเสริมนี่ให้มึงมาทามขามาน่ะมากราบตีนกูสิเยิงชะนี่มึงแกกูจังสิเอาเต็งว่าแนวนี่แล้วก็เมื่อมาก็บ่เอาเออแล้วเจ้าบ่มาเพิ่นเอ้ยบ่มาก็มึงก็บ่ได้ก็เต็งว่า
อ้วนๆเนาะ พุ่นน่ะ ผู้หญิงบ่
บ่เก่งนะอีสีโดย
เอา
ให้พรเจ๊ ให้
พรแม่
ให้พรลาว มันจะส่งถ้วยลาว บัดมือผูก
อิ่มข้าวปุ้นเบิดทุกคน เบิ่งดูนั่งสุรุ่ยสลอน บางคนก็จนว่าเจ้าคอหักออก
เอาเมียไปให้ป้าบ่ได้ เจ้าก็ยังเคยผิดพลาดมาแล้ว
เจ้าบ่
ผิดพลาดแล้วขนาดน้อง
พลาดอยู่
เพิ่นเลี้ยงข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย เพิ่นย่าเพิ่นมาแต่กรุงเทพเนาะ เพิ่นเลี้ยงข้าวปุ้นเบิด อิ่มเบิดสุผู้สุคนเลย นั่งเรียงกันใส่หลายเนาะ
เป็นบ้าตาบอดจังได๋เราซื้อ
ตาบอดยังตาบอด
ห่าน
มันนั่งกะลำเฮาเลยบาด
ห่าน หลังจากไปกินข้าวปุ้นมาแล้วพี่น้อง แล่นมาซื้อยาพี่น้องเอ้ย นี่ ยาสัก ไปหิวอยู่หิวนอนแล้วก็ โอ้ย เสียเงินก็ส่ำกันกับ <laughs> เดี๋ยวหัวตัวเองกับบ้านพี่น้อง โพดโพ แม่น้องแก้มบุ๋มกับน้องค่ะ เป็นจั่งใดเจ้า หิวนอนสองคืน เป็นจั่งใด ซื้อยาเมือสักอีกแล้วบัดนี้
สบายดีเด้อพี่น้อง ซื้อยาวิตามินเมือสักแบบ
แม่น
เลือด เพราะว่าเลือดลมบ่ดี หน้าตาเฮาก็ดำแฮงเนาะ
แม่น แม่น
ก็เลยแบบ
พี่น้องเอ้ย
แบบจ่อยแฮงพี่น้องเอ้ย จักอะไรแล้วมันบ่อ้วนเนาะ
ตอนนี้กำลังเมือพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้กำลังเมือ ตอนนี้เฮาอันลัดเส้นทาง
บ้านน้ำพุเนาะ
บ้านน้ำพุผาแลง มาแก่งกอกไปเลยแม่
แม่น บ้านแก่งกอกพี่น้อง เพราะว่าแถวปากซองบ่มียาแบบเฮาซื้อขายเนาะลอย บางร้านก็ขาด แต่ว่าเฮาก็เลยเคยมาซื้อร้านนี้ ก็เลยมาซื้อ
แล้วเพิ่นขายแบบว่ายังบ่เป็นแอบมาซื้อแน่
ถืก เป็นแอบแล้วก็ถืก ก็เมือแล้วก็ให้เขาเจ้าซักให้ เข็มหนึ่ง 5,000 กีบเนาะ 5,000 กีบพี่น้องเอ้ย แอบหนึ่งมันก็สิมีหลายเข็มอยู่ แล้วก็ร้อย ค่ามือเพิ่นน่ะ ค่ามือกับสแลงเพิ่นน่ะ เอาอยู่ 5,000 กีบพี่น้อง แต่ว่ายาก็ยาเฮาเองเนาะ เฮาก็เลยแล่นมาซื้อ เพราะว่าเฮ็ดได้แหละ เมื่อยเพลีย คือน้องนัดกับน้ำหนักก็บ่ขึ้นจักเทื่อ เมื่อยพี่น้องเอ้ย หิวนอนแล้วก็สิดบตัวเองก่อน สิบำรุงตัวเองก่อนพี่น้อง
ตอนนี้กำลัง
ตอนนี้กำลังนั่งรถพี่น้อง กำลังสิเมือแล้วตอนนี้
ตอนนี้เขาเจ้าก็แล้วไฮ่แล้วนา
แล้วหลายแล้ว
ไฮ่แล้วนาแล้ว
ลัดเมือทางบ้านนาคูผาแลง เพราะว่าทางมันดีเนี่ยเนาะ ทางตัวนั้นมันสิบ่ โอ้ ตื่นรถได้เลย รถจักรเขาเจ้ากายบ่ได้จนถึง ฝนก็คือสิตกพี่น้องเอ้ย มืดฟ้ามืดฝน เพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกพรำบ่ลำเรื่องสองเทื่อสามเทื่อเนาะ
เขากินดิบ
ตกหังบ่แฮง มาตอนนั้นคือบ่เคยเห็นวะ
สนามกีฬาบ่
จักบ่จัก เอาเลยเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ขอเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ สบายดี